ปีนี้ก็เป็นปีที่ได้มีโอกาสกลับมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับแล้วก็มาซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับทุกครั้งที่กลับมาที่นี่นะครับก็ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเรากลับมาที่บ้านของเราได้เจออาจารย์ที่มีแต่ความปรารถนาดีนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับความตั้งใจของผมเองก็อยากจะมาเรียนที่นี่เพื่อที่จะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ และก็การันตีได้นะครับว่าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางแห่งนี้นะครับทุกท่านก็จะได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ที่สามารถนำไปปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันจนประสบผลสำเร็จในชีวิตได้นะครับอย่างตัวผมเองก็สามารถมีหน้าที่การงานที่ดี สามารถเลี้ยงตนเองได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับมาเรียนที่นี่นะครับแล้วน้องๆจะไม่ผิดหวัง เราจะได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ แล้วก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมต่อไปอย่างแน่นอนครับ
ครับสำหรับเคล็ดลับความสำเร็จทั้งการเรียนและการทำงานนะครับ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนนะครับ แล้วค่อยเรียนรู้ตัวเองว่าเราชอบสิ่งไหนไม่ชอบสิ่งไหน สิ่งไหนดี สิ่งไหนเด่น สิ่งไหนด้อย เราสิ่งที่เด่นเราก็ต้องยิ่งพัฒนา แต่สิ่งที่ด้อย เราจะละทิ้งไปเลยไม่ได้ เราก็ต้องยิ่งพัฒนา ให้เทียบเท่าสิ่งที่เด่นให้ได้ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเรา ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ สู้ๆครับ
เคล็ดลับความสำเร็จนะคะในการเรียนของดิฉันคือ เราจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีความรับผิดชอบต่อตนเองค่ะ รวมถึงการแบ่งเวลานะคะ ให้ balance กันในเรื่องของการเรียนและของกิจกรรม รวมถึงจำคำที่อาจารย์เน้นย้ำบ่อยๆ ในวิชาเรียน เพื่อที่สิ่งนี้ค่ะจะนำไปออกสอบ อีกทั้งที่สำคัญที่สุดเลยคือการอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไปสอบได้ รวมถึงการศึกษาเพิ่มเติมจาก YouTube ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคล็ดลับประสบความสำเร็จในการเรียนของดิฉันคือการเรียนมาตรงต่อเวลาค่ะ และเข้าเรียนทุกครั้งที่มีการเรียนการสอน และที่สำคัญค่ะ เมื่อถึงเวลาสอบควรอ่านหนังสือสอบก่อนประมาณ 2-3 วันค่ะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับบทเรียนที่จะออกสอบค่ะ และเมื่อถึงเวลาสอบเราก็จะสามารถสอบได้คะแนนดีค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จในการเรียนและการทำงานของดิฉันนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ ตั้งใจอ่านหนังสือสอบ แบ่งเวลาให้ถูกต้อง ส่งงานและเข้าเรียนตรงต่อเวลา รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองค่ะ
สำหรับสิ่งที่ประทับใจในการที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางแห่งนี้นะครับก็คือการที่มีกิจกรรมที่หลากหลายครับน้องๆที่สนใจเนี่ยสามารถเลือกทำกิจกรรมหลายอย่างได้ทำให้เรานะมีทักษะที่จะเอาไปใช้ในการทำงานได้ในอนาคตครับดังนั้นนอกจากวิชาการดีกิจกรรมเด่นแล้วเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้เราเนี่ยทำงานได้ในของโลกปัจจุบันเนี่ยครับได้อย่างดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ก็คือรู้สึกว่านักศึกษาทุกคนนะคะเป็นครอบครัวของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่นะคะบุคลากรตลอดจนคณาจารย์ทุกท่านนะคะ มักจะชี้แนะแนวทางทั้งด้านการเรียนตลอดการใช้ชีวิต ให้แก่นักศึกษาเป็นอย่างดีค่ะ เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรนะคะ ก็สามารถเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะ สามารถช่วยเหลือตนเองและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะ
จากวันแรกนะครับที่เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางแห่งนี้ จนถึงปัจจุบันนะครับ มหาวิทยาลัยยังเป็นสถานที่ที่อบอุ่นนะครับ คณาจารย์ที่นี่ ทำให้นักศึกษารัก นักศึกษาก็รักอาจารย์ เราผูกพันนะครับ เพื่อนฝูง ตลอดจนหลักสูตร เรามีความเข้มแข็งแข็งแกร่งทั้งวิชาการวิชาชีพนะครับ สมกับเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นครับ
ค่ะที่นี่สอนให้รู้ว่าความสำเร็จใดๆนะคะไม่ได้มาจากความบังเอิญแต่มาจากความรับผิดชอบ การมีวินัยมีความขยันหมั่นเพียรรู้จักเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอก็ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใด ที่ได้สัมผัสในรั้วเขียวแดงเลือดหมูในที่แห่งนี้ก็คือความรักความอบอุ่นจากอาจารย์ที่มอบให้แก่ศิษย์
นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับตอบโจทย์ผมในเรื่องของการเรียนอย่างมีความสุขเล่นอย่างมีความรู้นะฮะก็คือมันเป็นวิถีชีวิตที่มีการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับในสถานศึกษารวมถึงเทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีความทันสมัยนะครับแล้วก็สถานที่ฝึกประสบการณ์ของเรานะครับเป็นสถานที่ที่มีคุณภาพนะไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาหรือหน่วยงานต่างๆนะครับที่จะทำให้บัณฑิตของเรานะครับมีความชำนาญในการฝึกงานในการทำงานเพื่อที่จะเป็นผลผลิตที่ดีของสังคมนะฮะไปประกอบวิชาชีพที่แท้จริงสู่สังคมได้อย่างเป็นมืออาชีพและมีคุณภาพครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ความรู้และประสบการณ์ที่ดีแก่ดิฉันนะคะ และอีกทั้งยังเป็นเปรียบเสมือนกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นและช่วยเหลือกันเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์และเพื่อน ที่ช่วยเหลือกันนะคะ ถ้าน้องๆอยากมีประสบการณ์ที่ดีเหมือนพี่นะคะ แนะนำให้น้องๆมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ
หนูรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ เป็นบ้านหลังที่สองบ้านหลังนี้มีทั้งอาจารย์ มีเพื่อนๆ รุ่นพี่รุ่นน้อง ทุกคนน่ารักมาก และก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ อยากให้น้องๆ ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ มาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ
สำหรับนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่มอบให้ทั้งความรู้ความสุขและก็ประสบการณ์ ซึ่งผมได้นำความรู้และก็ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากที่นี่นะครับมาใช้ในการประกอบอาชีพของผมนะครับจนสำเร็จในหน้าที่การงานในปัจจุบันนี้นะครับและนอกจากนี้ผมอยากจะแอบบอกว่านอกจากผมจะเป็นบัณฑิตของที่นี่แล้วนะครับผมยังได้ทำการศึกษาต่อนะครับจนจบหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาเคมีนะครับจะเห็นได้ว่าผมมีความรักและก็เทิดทูนในสถาบันแห่งนี้มากๆเลยนะครับผมก็เลยอยากจะเชิญชวนให้น้องๆนะครับที่สนใจนะครับหันมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางแห่งนี้กันให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีทั้งหลักสูตรแล้วก็สาขาที่หลากหลายวิชานะครับให้น้องได้เลือกเรียนนะครับรวมไปถึงคณาจารย์ที่นี่ก็ยังน่ารักกันอีกด้วยนะครับสำหรับเคล็ดลับความสำเร็จของผมนะครับมีแค่หนึ่งเดียวเลยก็คือทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเราจะได้มันกลับคืนมาเองครับขอบคุณครับ
กลับมาเจอกันกับ LPRU Idol ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์วันเริ่มสัปดาห์ ที่ Facebook Fanpage LampangRajabhatUniversity นะคะ